สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสูตร เอ ไอ Baccarat นะครับผมอยู่กับ Casino เอส เอ Gaming นะครับ ซึ่งสูตรนี้จะจดให้เราเองหมดเลยนะครับผมผมมาด้วยทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ เอากำไร สองพัน และเลิกทันทีครับ ตอนนี้สูตรบอกให้เราแทงไปที่ Banker นะครับผมจัดเลยครับ Banker พันหนึ่งครับผมลงหมดตัวเลยนะครับ ผมแนะนำให้ดูอัตราการชนะเนี่ยสูงๆไว้ก่อนครับ อย่างห้องนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม มาดูกันเลยดีกว่ามา Banker มาโหดๆขอป๊อกเก้าทีเดียวไม่ต้องลุ้นเยอะมา ยังไงครับไพ่ใบแรกว่ายังไง โอเคเปิดสวยแปดขอกงเข้า Banker ขอปงเข้า สวยป๊อกแปดแดกเรียบร้อยครับกำไรมาแล้วครับไม้แรก หนึ่งพัน บาท ไม้แรกมาแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาท มาดูครับไม้ที่สองสูตรให้แทง Banker นะครับ ตาที่สองสูตรให้ลงไปที่ Banker นะผมจัดเลยครับ Banker หนึ่งพัน บาท ตอนนี้เรากำไรแล้วนะครับ หนึ่งพัน ผมหาอีกพันเดียวผมเลิกเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือเราได้แล้วต้องหยุดนะครับผมได้แล้วต้องเลิก ตอนนี้อัตราการชนะยังอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วสูตรยังไม่เคยแพ้เลยนะครับผม มาดูดีว่าไม้สองจะเป็นยังไงครับ มา Banker ขอไม้สองขอโทษ ขอแบงค์สองขอโทษหน่อย ว่ายังไงครับว่ายังไง player สองขอเบาๆลูก player เบาๆลูก เจ็ดเข้ามา Banker เจ็ดเข้า player หกแต้มแล้วเจ็ดเข้า สามแต้มโอเคสี่เข้าเจ็ดหลังครับเรียบร้อย ตอนนี้เรากำไรแล้วนะครับ สองพัน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ add ไปได้ที่ ไลน์ แอด แปดแปดออนไลน์ศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับ